อนาถา ไปเที่ยวกัน สนุกสุขสันต์
มันเดินลงมาอย่างเดียวเลยนะทุกคน
ไม่ต้องเกรงใจ
เอ้ยชีวิตอยู่ป่าอยู่เขาครั้งแรกนะครับ
เพราะเราคือ
พามาลอง
อนาถา
เริ่มแล้วนะครับ อันนี้พี่ซอสพี่ก้อยตกไปแล้ว
อยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ มีความสุข มีความห่วงใย
เขียวเลยนะ
ไม่ทิ้งกัน
สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้นะครับ เราจะพาไปชมการเที่ยวแบบสไตล์อนาถานะครับ ตลอด สอง ปีที่หายไปครับ วันนี้เรากลับมาแล้วนะครับ เที่ยวป่าแต่ใส่ฮาเน็ตแล้วก็สวมหมวกนิรภัยนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ข้างหน้ารถเก่งไปไม่ได้ใช่ไหมพี่ ไปไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ดูทาง บอกรถเก่งไปไม่ไหว <laughs> กลับมารถไหล นี่นะครับ เออ อันนี้คือเทคนิคการจอดรถบนเขานะครับ หิน รองล้อไว้นะครับ ข้างในนี้กี่คนแล้วครับ กี่คนแล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่า
ชิว
ได้อีกเปล่า ได้อีกเปล่า
ได้อีกตั้งตักละ
ตอนนี้มาชิกรวมตัวกันหลังรถนะครับ ไปคันเดียว ฟังแล้วครับทุกคน ตอนนี้ครับเราก็มาถึงจุดที่เราต้องเดินเข้าไปนะ พี่ก้อยเดินไกลไหมพี่
ไม่ไกลแป๊บเดียว
อ่า แป๊บเดียว
แม่ทำไมต้องลากเสียงยาวด้วย
แป๊บเดียว ได้เริ่มถางป่าเข้ามากันแล้วนะครับ ดูความลึกลับนะครับ ลับแค่ไหน นี่มันป่าชัดๆ ดู นะครับ นายพรานเรานำไปนะครับ แบกเป้สะพายหลัง นายพรานบอล นายพรานบอล อันนี้เอาไปทำอะไรเลยพี่
พร้อมปอกค่ะระหว่างเดิน
โอ้โห เข้าป่าไม่อดตาย
ใช่แล้ว
<laughs> อันนี้คือลง ลงจากผาตัดนี่ยังชุดเดิมมาอยู่เลยใช่ไหมครับนี่
โอ้ยตั้งแต่ตั้งแต่วันไหนอะ
<laughs>
เราเราเดินทางมาวันเสาร์เนาะชุดนี้นอนชุดนี้ค่ะอาทิตย์ลงชุดนี้แล้วตอนนี้น้ำตกก็ชุดนี้ค่ะ ทุกคนยังคงคอนเซ็ปต์นะนะ
มาอาบน้ำน้ำตกไง
อืม อยากพามาชิว
<laughs> อยู่กับธรรมชาติครับ อยู่กับธรรมชาติ โดนตัวอะไรต่อย
เหมือนผึ้งแน่เลยอย่างเงี้ย
แตนไงที่เราเจอข้างบนน่ะ
แตน เอาโดนช็อตนั้นเหรอ
มันมันตามมาตรงเนี้ย
อ๋อ
โอ้มันตามมา
มาไกลเนาะ
ร้ายเกินไปอ่ะ
บวมเลยนี่หว่าเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่
ไม่ค่ะแขนบวมปกติแล้ว
<laughs>
พี่หวานหมายถึงอะไรอ่ะ
พี่วัน แรงมาก
เรียบร้อย เรียบร้อย นี่ครับ
พิษมันรุนแรง บวมทั้งตัวเลยกัดจุดเดียว
ทางมันปิดนะทุกคน การที่เราจะเที่ยวเนี่ย สไตล์อนาถา ทางดีๆมีไม่ไป ต้องอย่างนี้ครับ ถึงจะสุด นี่คือพี่ปืนเขาไม้ฟันไม้นะทุกคน อ่ะ ไปครับ โอ้ สุดปัง ป่าไผ่ โอ้
นั่นแหละนั่นค่ะ
อันนี้หลังพี่วันคือเชือกใช่ไหมพี่วัน
ใช่
นี่ พี่วันเขาแบกเชือกนะครับทุกคน มันพี่ก้อยเดินนำนะพี่ก้อย สบายเนาะ
อืมเราเราไม่คิดถึงตอนขากลับ
<laughs> ขากลับนี่ เครียดเลยนะน่ะ มันเดินลงมาอย่างเดียวเลยนะทุกคน หลังพี่นี่ตกประมาณกี่กิโลนะพี่วัน
ไม่ถึงว่าไม่ไม่ถึงสิบโล
ไม่ถึงสิบ
โอ้โหถ้าเชือกสองร้อยเมตรนั่นน่ะสามสิบโล
สามสิบกิโลก็แบกมาแล้ว
ใช่
นี่นะครับพี่วัน อันนี้นะครับเป็นลานสไลเดอร์นะคือน้ำมันไหลลงมานะครับแต่เราไม่ได้เล่นกันตรงนี้นะเราต้องเดินกันไปอีกนะครับ อ่ะ ยังไงพี่เดินชิลไหมพี่แบงค์
ฮะ ทั้งวันยังไหวครับ
อ่า
ปากดีนะ
<laughs> เดินมาตกกี่กิโลเนี่ย ที่ลงมาเมื่อกี้เนี่ย
กิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
มาเล็กนะตกมากิโลครึ่ง
อืม
แต่มันอยู่ในกลางป่าลึกเท่านั้นแหละมาลำบาก
<laughs> ถางป่าเข้ามาเลย
ใช่ต้องถาง
เอออันนี้คือมันเป็นเศษที่แบบว่ามันโดนน้ำป่าพัดมานะทุกคนเห็นไหม
ใช่ครับ
เออ โอ้ ไปครับดูเส้นทางเราต้องเดินกันไปตรงนู้นเลยนะ แต่ข้างหน้าเหมือนน่าจะถึงนะ อึ๊บไป โอ้ดูครับบรรยากาศ
ดิบเถื่อน
<laughs> คือไม่มีปรุงแต่งนะครับทุกคนเพราะเพิ่งฟันกันเข้ามาสดๆ
มาแก๊งนี้ ไม่ดิบไม่เถื่อนไม่มา
อืมต้องอย่างนี้ นู่นครับข้างหน้ารอแล้วไปไปดูกัน
มุมมุมเฉียงซ้ายลง ตะแยงลง
เราต้องไปเส้นไหนพี่ครับ
ขวา
ออกนี่เลยนะ
อืม ด้านข้าง
ไปโอ้โหพี่ยักษ์บอกมาขวาดูดิทุกคน บุบไปแล้ว
ใครยังไม่มีถุงมือเอาเลย
ต้นนี้ต้นนี้
ส่งรูปให้มึงดูแล้วนี่หว่า
โอ้นี่ไง
ถุงมือ
เจอแล้ว
เอาเลยใส่ก่อน
คือข้างหน้า ข้างหน้าเลยใช่ไหมนี่ โหนี่ครับทุกคน เห็นแล้วจุดที่เรากำลังจะมา
มีมีดไหม
นี่เลย
อ๋อพี่ยักษ์น้ำตกมันเฉียงลงไปอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อตั้งน้ำมุม
โอ้โห เอาละครับ
ใช่ใช่เวลาลงลงทางทาง ทางเราหันหน้าเข้าน้ำตกมาลงทางซ้ายอ่ะ
คราวนี้เราก็ต้องหาจุดผูกเชือกใช่ไหมพี่ยักษ์
เนี่ยต้นนี้พี่
นี่เลย
สองต้นเลย
สองต้นครับ ลงเนี่ย
นี่ครับ
ลงเนี่ยพี่อะไรนี่
เชือกลงนี่แล้วเราก็จะโรยลงไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
เอาพี่ว่าเอาเลย เอาตัวดำเลยมั้ง
เดี๋ยวมันไม่ได้ใช้งาน
หิวกินไม่หยุดเลย อือหือ
ลากมันลากไปไกลๆเลยพี่อย่างนั้นแหละ
ก็พกมากินนะเนาะ นี่ครับสับปะรดในป่า
สดชื่น
อันนี้คือเตรียมผูกเชือกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม
อันนี้หนักสี่ตันน่ะ
รับน้ำหนักได้สี่ตันเลยใช่ไหมพี่
เองหนักสี่ตันไหม
<laughs> อันนี้ครับโยนเชือกข้ามฝั่งมาให้กันและกันนะครับเพื่อเราจะผูกต้นไม้นะ ใช้ในการโรยตัวลงไปคือล็อกแล้วก็เอาออกไม่ได้แล้ว อันนี้คือหนึ่งเส้นต่อหนึ่งคนนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้สี่ตัน ก็ลองดูว่าน้ำหนักตัวเราถึงตันหรือเปล่านะครับ อ่ะแล้วก็อีกเส้นนึงกำลังจะมานะครับ
อะไรอ่ะ เห็นน้องเป็นคนยังไง
เฮ้ยชีวิต
อ่ะพี่อาร์ตโทษ
อยู่ป่าอยู่เขา
โอ้โห ไม่มีแรงเหรอ
เดี๋ยวไอ้บอลบอลเดี๋ยวหลังคิว
<laughs> ไหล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 
ไปครับ
พี่บอล ไปเคลียร์ทางให้พวกเรานะครับ
ไม่เคลียร์
<laughs> ไม่ได้ นี่ครับก็จะเป็นการส่งเชือกนะแล้วก็จะเช็คเชือกไปในตัวนะครับ ใส่ harness ครั้งแรกนะครับพามาลอง รอดไม่รอดต้องลำบากพี่อูนะครับทริปนี้
ลำบากทุกคน
ให้พี่อูพาลง เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่มั่นใจครับ <laughs> อ่ะโอเคก็เดี๋ยวรอดูนะครับเริ่มแล้วนะครับอันนี้พี่ซอสพี่ซอส เอ้ย
ซอสสูงไหม สูงเหรอ
<laughs>
อ๋อ
train trainer trainer
ฉันก็ตื่นเต้นนะเนี่ย
เอาโหพาลงมาตั้งเยอะแล้วเออไม่ได้ไม่ได้
ชิวชิวชิว ยิ้มไว้ยิ้มไว้กลัวแค่ไหนต้องยิ้มไว้ เพราะว่ามีตากล้องจับจับจ้องเราอยู่
เออ โอเคเดี๋ยวรอพี่ปืนนะครับให้พี่ปืนลงไป standby ช่วยก่อน ส่วนเดี๋ยวบูมลงคู่กับพี่ก้อยแล้วเดี๋ยวเอา
แต่วัด แค่ทางลงมายังไม่เห็นมีคนมาเลย
เอา กล้องไป
แล้วพี่คิว
เพื่อทุกคนตอนนี้นะครับคือ พี่ก้อย เตรียมใส่เชือกแล้วครับ
ก็ถนัดขวาใช่ป่ะ มองน้ำตกอย่าไปลงเลย
เฮ้ย นี่ครับชีวิต
บ้า นี่โรคอะไรเนี่ย
เล่นกันอยู่ในป่า นี่พี่วันนะครับดูแลจุด standby นะครับ เดี๋ยวบูมก็จะไปเส้นนู้นนะเราจะลงไปคู่กันนะครับ
ไม่ลงไปติดเลย
คือตอนนี้เราไม่รู้ว่า เส้นซ้ายหรือเส้นขวาน้ำตกสวยนะครับเพราะจุดนี้ยังไม่มีใครเคยลงนะครับวันนี้แหละเราจะได้รู้นะครับ
ก้าวข้ามเชือกไหม
อันนี้ก็ให้พี่วันปล่อย น้ำตกดันอยู่ซ้ายนะครับ แต่บูมนั่งเสือกขนาดขวาแต่ก็ต้องยอมครับก็รูปนะครับ อ่ะ อันนี้คือการใส่อุปกรณ์นะครับ เฮ้ยห่างหายไปนานเสียวอ่ะ ไม่ได้ซ้อมด้วย เดี๋ยวเช็คก่อน อันนี้รอ ลงไปสุดยังน่ะ
สุดแล้วลงได้เลย
สุดแล้วนะ อ่ะ โอเค
เนี่ย
โหลื่นนะเนี่ย
ลื่นเลย เดี๋ยวให้กล้องช่วยเอ้ยก้อยช่วยดู
เออพี่ก้อยรบกวนหน่อยนะครับวันนี้
บอกพี่เลพี่เลข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างดีเลยด้วยค่ะ
เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งบอกมันบีเลบอกให้ให้คอยดูบีเลเดี๋ยวมันจะดึงบีเลเลยลงไม่ได้
เตรียมเตรียมด้วย เออเดี๋ยวเตรียม
<laughs> เดี๋ยวมันลงดึงเลย
โอ้ โอเคครับทุกคน ไป
บูมถ้าถ้าจะหยุดถ่ายรูปกลางอากาศนะตะโกนบอกข้างล่างให้บีเลเลย
ไป
โอเคพี่
จะได้ปล่อยมือได้
นู่นนะครับลายน้ำตก เราลงคู่กับพี่ก้อยนะครับไปพี่ก้อยเราอะ
ไปยังไป
ว้าวลื่นนะบอกไว้ก่อน ว้าว
ลื่นจริงลื่นจัง
ตายแน่ตายแน่มิกตายแน่มิกเอ้ย ไม่เคยด้วยอ่ะ เดี๋ยวเช็คลายดิ โห
พี่ก้อย
ฝากดูด้วย
ลงตรง ตรงนี้เหรอ
โหทุกคนดูดิ
ทำไมอ่ะ เส้นนี้เหรอ อันนี้ให้ปาดไปทางนู้นเลยเหรอ ลงตรงน้ำตก
ไอ้ก้อยออกขวาไว้
โอเค
ค่อยค่อยพ้นพุ่มไม้เนี่ยค่อยขวา
โอ้โห
ถ้าลงนี่คือเหวี่ยงเลยพี่ถ้าลงต้องลงนู่นเลย
ไม่ไม่ก้าวข้ามพุ่มไม้แล้วก็ขวาได้เลย
ไม่ธรรมดานะคน
พุ่มไม้ก่อน เพราะพุ่มไม้ก้าวข้ามไม่ได้นะ
อันนี้เข้านี่ใช่
มาไป ลองดิ
เส้นไหน ไม่ได้ว่ะ
พี่แบงค์ พี่แบงค์
ก้อยก้อย ลงตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมาขวาเลยตรงนั้นเป็นพุ่มไม้เออน่ะตรงนั้นแหละ
ดูแลหน่อย
ลงนั้นเลยนะ
อืม โหดูพี่ก้อยตกไปแล้ว
ค่อยลื่นนะ
โอ้โห โห ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย เอ้ยเบียดเบียดเบียด
ไอ้ปู เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้งก่อนแป๊บนึงหนึ่ง
ฮู้
ลื่นลื่น
โหพี่เชือกมันไหลว่ะ
หนึ่ง
ไม่ถือกล้องไง
อ่ะบูมลง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมอสด้วย
ลง
ฮู้
บูมลง
เชือกแม่งไม่ธรรมดานะ
เอารอพี่
แป๊บนึง
เฮ้ยบูมพี่ก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะพี่ข้ามข้ามข้ามไปก่อน
อ่าโอเค เดี๋ยว
โหทุกคน หา เฮ้ยแต่น้ำตกสวยแต่น้ำตกสวยบอกไว้ก่อนสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องก่อน ฮะ
โหห่างหายไปนาน
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ก้อยค่อยๆไปก่อน
ฮะ อะไรนะ
สุดยอด อ่ะ สุดปังนะทุกคน
เสียงเข้าไปในต้นไม้เลย
อ๋อ อ่า ไปครับ
เอาค่อยลงดู
ฮะ โหโคตรลื่นเลยนะพี่ อ่าเขาบอกให้ซ้ายนะครับ
ของพี่ตรงไหนอ่ะ
ลงได้เลยพี่ลง
โอเค
อ่า ไปแล้วครับชมกันหน้าผาครับผมอ่ะ เออ
โอ้ยลื่นที่ไหน
ลื่นลื่นมอสมอส โอ้ทุกคน
เดี๋ยวนะ
ไปไปไป นี่ให้ดูน้ำตกครับให้ดูน้ำตก อ่า ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายดิสวยนะ ลายซ้ายสวยมากเลยทุกคน ดูมอสดูมอส ตายแน่มิกอะ
พี่ต้องลงลายลายบูมนะ
โหยากมากบอกเลย
ของพี่ยากกว่า
เออของพี่เหวี่ยงใส่เลยอะ
เออ
อ่ะ มาครับ ทุกคนบูมขอไปดูเส้นนี้หน่อยนะ ปึ๊บ อ่า สุดยอดนะครับดูฝั่งนู้นอย่างสวย โห มันเขียวเลยนะ สุดยอด ไปครับไปต่อกัน เอาแล้วครับได้เวลาเปียกแล้วครับ เฮ้ย พี่ผมต้องลงลายไหนวะ
ตามสบายเลย
ลงเลยลงเลย
ลงไปเลย
แต่อยากเปียกอ่ะ
อยากเปียกลงน้ำตก
เออ ลายพี่ก้อยสวยครับทุกคนให้ดูพี่ก้อย อ่า ลายแกสวยสวย ส่วนทางนี้สวยมาก วู้ คนคิดถึงเลยบรรยากาศแบบนี้ ไปครับ ไปต่อก่อน ตอนนี้ก่อน โอ้ สุดปังเฮ้ยลื่นแล้วลื่นแล้ว อ่ะ โห ตอนนี้เชือกผมกับเชือกพี่ก้อยลงลายเส้นเดียวกันนะครับ อ๋อ สวยมาก
เรื่องมันดีนะ
รอพี่ก้อยลงไปก่อน ตอนนี้พี่ก้อยถึงพื้นแล้วนะครับ โอเคคราวนี้เราไปเข้าลายน้ำตกนะครับ เราอยากเปียกนะครับเนื่องจาก ยังไม่ได้อาบน้ำมาสองวันแล้วทุกคน ไป โอ้โหโอ้โห
เรียกเลย
พี่พี่เชือกโดนผม โอเค ไปครับ ให้ดูให้ดูลายนะครับ บรรยากาศ
อู้ไม่ลงอ่ะ โอ้
สวย
พอพอลงแล้วอ่ะเบี่ยงปั๊บ ทันที
สุดยอด
ก็มาเรียนนู้นลายนู้นผมมีลายนู้น
ฮะ
ผมเลย
เอาเราต้องมาเบี่ยงเอาน้ำนะพวกปกติที่ลงนู่น ที่แล้วที่ลงนู่นเลยเราเดินเลาะเข้ามาข้างใน
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวดึงไม่ดึงไม่
สุดยอดสวย
นั่งลงมาก่อน เออ แม่งโคตรลื่นเลยไม่ลงมายังไม่ได้เกี่ยวอันนี้เลยนะลื่น
อ่า
เดี๋ยวนะ
โอเคครับ
โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ต้องเดินไปแค่นี้ เดินดิ
เลยลงนานจัดเลย
ตรงนี้ได้มารับตรงนี้แหละพี่ลง
ตรงไหนอะที่คืนก็รอ
นี่มาเดินมันเดินตรงนู้น
พี่พี่เกาะให้บุ้มหน่อย
นี่นี่นี่ อุ้ยแม่เห็นด้วยจับ
พี่บอลและพี่แบงค์นะครับคือคนที่คอยเขาเรียกบีเลใช่ไหมพี่
ได้
เพื่อกันคนแบบปล่อยหลุดเนาะ
จะ safety ให้
เราดึงตึงปุ๊บเขาไม่สามารถลงได้เลยอันนี้คือคนที่คอย save ชีวิตพวกบูมนะครับเนี่ยเราโรยลงมาจากข้างบนนู้นนะ อ่าถ้าเชือกมันตึงอ่ะคือเขาดึงปุ๊บ เขาไม่สามารถ ลงมาต่อได้เลยนะต้องแบบให้ให้เชือกมันหย่อนๆแบบนี้ทุกคนอ่านี่ก็เป็น safety อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พวกเรามีนะโหน้ำตกสุดยอดครับคราวนี้เดี๋ยวเอา ตั้งกล้องถ่ายรูปคนอื่นๆแล้วแล้วเดี๋ยวบูมก็รอดูนะครับว่าบิ๊กมันจะลงมาได้หรือไม่ คือเอาเรื่องเลยครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอชมรูปของทุกคนที่กำลังลงมานะครับ น้ำตกลึกลับนี่ครับตอนนี้เดี๋ยวบูมเป็นตากล้องให้ทุกคนนะครับ อ่ะเริ่มมาแล้วครับ เสื้อสีส้มอ้าว คู่นี้มีบันเทิงแน่ๆเดี๋ยว
พี่พี่ลงนี่ด้วยตอนไปรับบูธเออพี่ขอนี่เลย
ปล่อยมาแล้วครับมิกดูแลโดยพี่อุนะครับ เฮ้ยนี่ครับแล้วก็ทีมงานดีเลย ลุ้นแล้วครับขาตึงดิขาตึงไว้เออได้แล้ว โอเค
ได้เอาที่หนูถนัดเลยหรือว่าจะลงทางทางไอ้นี่ก็ได้อันไหนง่าย เฮ้ยระวัง ดีเลยดีเลย ค่อยๆปล่อยลงไปอย่างนี้
ครั้งแรกครั้งแรกของนาง เมื่อกี้พี่แบงค์บอกให้บูมพาขึ้นไปโอ้โหบอกเลยบูมห่างหายไปนานเกินไปครับพาคนลงไม่ไหวนะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออผลักไว้ผลักไว้ อย่าขาไว้อย่าขาอย่าขาอย่าขา ขาเออนั่นแหละผลักออกมา โอเค ค่อยๆลงมา โอ้ย นางกำลังลงมานะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูดูพี่ๆเขาลุ้น <laughs> ไปค่อยๆไป มาได้แล้วนะ ไปค่อยๆไปนั่นแหละ อ่า มือผลักไว้มือผลักไว้เออ อย่าขาอย่าขาไว้เออนั่นแหละไปค่อยๆลงมา อ่านั่นแหละเหยียบไว้ ลงมานี้ลงร่องนี้ลงร่องนี้ มาร่องนี้ มาได้แล้วเนี่ยเออค่อยๆมา ขาตึงไว้ขาตึงไว้ อ่านั่นแหละ อ่ารอดแล้วครับ นั่งลงค่อยๆนั่งลงทำแบบเดิมอ่ะดึงลงนั่นแหละดึงมาก่อน โอ้ อ่ะพี่พี่บอลพี่บอลช่วยหน่อยอ่านั่นแหละเดี๋ยวให้พี่บอลแกะ รอดแล้วทุกคน <laughs> ภาระ ลองเลื่อนไปออกไปคราวนี้ ไป รอดแล้ว <laughs> เดี๋ยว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  ไป ฮู้ยอด ตอนนี้นะภารกิจของเราในวันนี้นะครับ น้ำตกลึกลับ เราก็ เล่นกันเสร็จแล้วนะครับ เล่นในวิธีของพวกเรา โอ้ยหลังจากนี้ เราก็ต้องเดินเท้ากลับไปนะครับ โอ้ อ่าต้นไม้บังต้นไม้บังเอาใหม่เอาใหม่ช็อตนี้ช็อตนี้ นี่ วู้ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ